สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นครนิวยอร์กกำลังเดินหน้าเต็มรูปแบบเพื่อจัดการกับจำนวนหนูที่ระบาดอยู่ทั่วไปตามท้องถนนและรถไฟใต้ดินทำให้ผู้อยู่อาศัยบางส่วนไม่กล้าปล่อยให้ลูกๆเดินบนทางเท้า และเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาดังกล่าวนี้ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น นอกจากกลุ่มเจ้าของสุนัขท้องถิ่นที่ได้ทำการลาดตระเวนตามตรอกซอกซอยของเมืองโดยใช้สุนัขดมกลิ่นเพื่อจัดการกับหนูและการเลี้ยงแมว Blue Collar Cat ที่เป็นโครงการที่อนุญาตให้เจ้าของธุรกิจรับแมวจรจัดมาเป็นตัวป้องกันหนูแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้การรมแก๊สในโพรงหนูรวมไปถึงการใช้เครื่องมือทำแผนที่เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อค้นหาแหล่งที่อยู่ของพวกหนูเหล่านั้น นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังพยายามให้ความรู้แก่สาธารณชนเกี่ยวกับความจำเป็นในการหลีกเลี่ยงการทิ้งขยะอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงประชากรหนูแคโรไลน์ แบล็กดอนผู้อำนวยการฝ่ายการแทรกแซงชุมชนของบริการกำจัดศัตรูพืชสังกัดกรมอนามัยนครนิวยอร์กได้บอกว่าการขาดแคลนอาหารได้สร้างความเครียดให้กับพวกหนูเหล่านั้น และสำหรับเมืองใหญ่นครนิวยอร์กที่มีประชากรหนาแน่นจำนวนกว่าแปดล้านคนแหล่งอาหารของหนูยังคงมีอยู่จำนวนมากในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบนทางเท้าในถังขยะที่ล้นหรือในสวนสาธารณะ ล่าสุดทางการจึงได้ออกแบบถังขยะรูปแบบใหม่ให้มีลักษณะแบบปิดผนึกเพื่อป้องกันหนูและสัตว์อื่นๆมาคุ้ยขยะและสร้างสิ่งสกปรกอีกด้วย